iPhone 12 Series ขึ้นแท่นมือถือขายดีที่สุดในโลก iPod touch รุ่นที่ แปด อาจได้รับการเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ร่วง iPad สอง กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยกเลิกการผลิตมีผลทั่วโลก MacBook Pro รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมาพร้อมชิป เอ็ม วัน เอ็กซ์ พร้อมอัปเดตข่าวไอทีที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า iPhone 12 Series ขึ้นแท่นมือถือขายดีที่สุดในโลก คิดเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งตลาด อัปเดตวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากจะออกมาเปิดเผยสถิติยอดส่งมอบมือถือในไทยไปแล้ว ทาง Counterpoint Research ยังรายงานยอดขายสมาร์ทโฟนทั่วโลกประจำไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา โดยรอบนี้ Top โฟร์ ต่างเป็นมือถือจาก Apple ทั้งหมดทั้งในแง่รายได้ผลประกอบการ และ Revenue Share และปริมาณ Volume Share อีกด้วย ในแง่ของรายได้ผลประกอบการ มือถือที่ขายดีในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาเป็น iPhone 12 Pro Max iPhone 12 และ iPhone 13 Pro สาม คู่หู Trio จาก iPhone 12 Series ในวงเล็บขาดรุ่นมินิที่เปิดตัวไปช่วงปลายปีที่แล้ว โดยในครั้งนี้ Apple ถือว่ามีผลงานที่ดีมากๆ มี iPhone เข้าติดท็อป สิบ ถึง หก รุ่น คิดรวมกันเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายมือถือทั้งหมดทั่วโลกในไตรมาสดังกล่าว ส่วนมือถือ Android ที่พอจะสอดแทรกขึ้นมาต่อกรกับ Apple ได้ ก็คือ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series ที่ติดท็อป สิบ ทั้ง สาม ตัว และอีกรุ่นที่น่าสนใจมาก ๆ คือ Huawei Mate สี่สิบ Pro ที่แม้ว่า Huawei จะเจอปัญหาใช้งาน จี เอ็ม เอส ไม่ได้ แต่มือถือรุ่นดังกล่าวยังแบกตัวเองมาติดอันดับ แปด ในการจัดอันดับทั่วโลกครั้งนี้ อย่างไรก็ดีคาดว่าตัวเลขยอดขายส่วนใหญ่ของ Huawei Mate สี่สิบ Pro น่าจะมาจากจีนบ้านเกิดซะมากกว่า ถัดมาในแง่ของปริมาณยอดขายตรงนี้ Top สาม ยังคงเป็น iPhone 12 Pro Max iPhone สิบสอง Pro และ iPhone 12 เหมือนเดิม เพียงแต่สลับตำแหน่งกันเล็กน้อย รอบนี้แชมป์เป็นของ iPhone 12 แทน โดยหัวข้อนี้มือถือ Android ที่ทำผลงานได้ดี กลับไม่ใช่รุ่นเรือธงเหมือนกับหัวข้อซะแล้ว โดยอันดับ ห้าถึงสิบ ต่างถูกจับจองโดยมือถือระดับเริ่มต้นและรุ่นกลางของ Redmi และ Samsung ด้วยกันทั้งสิ้น โดย Counterpoint เผยว่าสมาร์ทโฟนในช่วงราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญถึง สองร้อยห้าสิบ เหรียญประมาณ สี่พัน ถึง แปดพัน บาท คือกลุ่มที่ขายดีที่สุดในช่วงไตรมาสที่ผ่านมา ที่มา Counterpoint Research Android Authority iPod Touch รุ่นที่ แปด อาจได้รับการเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด iPod touch ที่ยังมีวางจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันเป็นรุ่นที่ เจ็ด เปิดตัวในปี สองพันสิบเก้า และยังไม่มีการเปิดตัวรุ่นใหม่จนถึงปัจจุบัน แต่ล่าสุดมีรายงานว่า Apple จะเปิดตัว iPod touch รุ่นใหม่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ ในวงเล็บเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้ iPod touch รุ่นที่ แปด ยังเป็นเพียงข่าวลือ แหล่งข่าวยังไม่ทราบว่า iPod touch รุ่นใหม่จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร หรือมีคุณสมบัติอะไรที่น่าสนใจบ้าง แต่เป็นไปได้ที่ Apple จะให้ความสำคัญกับ iPod touch รุ่นใหม่เป็นพิเศษ เพราะในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้จะเป็นวันครบรอบ ยี่สิบ ปี นับตั้งแต่ iPod รุ่นแรกเปิดตัวทางการ นอกจากนี้บริการ Apple Music ได้เพิ่มการรับรองคุณภาพเสียง Lossless Audio ซึ่ง iPod touch รุ่นใหม่สามารถรองรับการเล่นเสียงคุณภาพสูงได้ เนื่องจากยังมีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร และจับคู่กับ ดี เอ ซี เพื่อให้ประสบการณ์ฟังที่ยอดเยี่ยม ที่มา NeoWin iPad สอง กลายเป็นผลิตภัณฑ์ Obsolete หรือผลิตภัณฑ์ที่ยกเลิกการผลิตมีผลทั่วโลก Steve Jobs เปิดตัว iPad รุ่นที่ สอง ในเดือนมีนาคม สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่จะถูกขึ้นบัญชีเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Vintage และ Obsolete เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันสิบเก้า ซึ่งหมายความว่าศูนย์บริการของ Apple ไม่รับซ่อมแซม iPad รุ่นที่ สอง ทุกกรณี ยกเว้นในสหรัฐอเมริกาและตุรกีซึ่งกฎหมายท้องถิ่นรองรับอยู่ อย่างไรก็ตามวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา iPad รุ่นที่ สอง ได้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยกเลิกการผลิตจากทั่วโลกแล้ว ผลิตภัณฑ์ Obsolete หรือผลิตภัณฑ์ที่ยกเลิกการผลิตหมายถึงผลิตภัณฑ์ของ Apple ที่ไม่มีการผลิตเกิน เจ็ด ปีมาแล้ว Apple ได้ยกเลิกการให้บริการฮาร์ดแวร์ทั้งหมดสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ยกเลิกการผลิตโดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆ ผู้ให้บริการไม่สามารถสั่งซื้อชิ้นส่วนสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ยกเลิกการผลิตไปแล้วได้ iPad รุ่นที่ สอง ได้รับการออกแบบให้มีความบางกว่ารุ่นแรกถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมกล้องหน้าที่รองรับ FaceTime รองรับเซ็นเซอร์ Gyroscope ที่ใช้ชิป เอ ห้า แบบ Dual Core เร็วกว่า iPad รุ่นแรก สอง เท่า กราฟิกเร็วขึ้น เก้า เท่า และมีให้เลือก สอง สี ได้แก่สีขาวกับสีดำ ที่มา MacRumors MacBook Pro รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมาพร้อมชิป เอ็ม วัน เอ็กซ์ ไม่มีโลโก้ใต้หน้าจอ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ Dylan เค ที เคยให้คำทำนายที่ถูกต้องเกี่ยวกับ iPad รุ่นใหม่ที่ใช้ชิป เอ็ม วัน และบอกว่า iMac รุ่นเล็กจะเปิดตัวก่อนรุ่นที่ใหญ่กว่า ล่าสุดได้ออกมาอ้างว่า MacBook Pro รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมาพร้อมชิป เอ็ม วัน เอ็กซ์ เพิ่มพอร์ต Thunderbolt ยู เอส บี ซี เป็น สาม พอร์ต ช่องอ่านการ์ด เอส ดี เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ต MagSafe รองรับจอภาพภายนอกหลายจอ และแน่นอนว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้น แหล่งข่าวด้วยกันยังอ้างว่า MacBook Pro รุ่นใหม่จะมี สอง รุ่น สิบสี่ นิ้ว และ สิบหก นิ้ว จะได้รับการออกแบบใหม่ โดยมีส่วนขอบแบนราบ คล้ายกับที่พบใน iPad Pro พื้นที่ขอบจอจะแคบลง และโลโก้ MacBook Pro ที่เคยอยู่ใต้หน้าจอแสดงผลจะถูกลบออกไป ซึ่ง Apple เริ่มทำแล้วกับ iMac รุ่น ยี่สิบสี่ นิ้ว ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Apple วางจำหน่าย DualSense Controller ของ พี เอส ไฟว์ รองรับการจับคู่กับ iPad iPhone Mac และ Apple TV DualSense Controller ไร้สายที่มาพร้อม PlayStation ไฟว์ มีวางจำหน่ายบน Apple Store แล้ววันนี้ทั้งในไทยและต่างประเทศ ราคา หกสิบเก้าจุดเก้าห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท DualSense รองรับจับคู่กับ iPad iPhone Mac หรือ Apple TV ผ่าน Bluetooth หรือเล่นเกมจาก Apple Arcade หรือ Stream เกมจาก PlayStation ไฟว์ หรือ PlayStation โฟร์ ไปยัง iPad iPhone หรือ Mac โดยใช้แอป พี เอส Remote Play โดย iPad iPhone Mac และ Apple TV จะต้องอัปเดตเป็น iOS สิบสี่จุดห้า iPadOS สิบสี่จุดห้า macOS สิบเอ็ดจุดสาม และ tvOS สิบสี่จุดห้า ที่มา Apple iOS สิบสี่จุดเจ็ด ขยายฟีเจอร์ Air Quality ในแอป Weather ไปอีกหลายประเทศ Apple แนะนำฟีเจอร์ Air Quality ให้ผู้ใช้งานได้ตรวจสอบคุณภาพอากาศภายในแอปพลิเคชัน Weather ตั้งแต่ iOS สิบสี่ ที่ปล่อยมาในปีที่แล้ว แต่ถูกจำกัดการใช้งานเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้น ล่าสุดมีผู้ใช้ iPhone จำนวนหนึ่งที่อัปเดตเวอร์ชันเบต้าของ iOS สิบสี่จุดเจ็ด พบว่าฟีเจอร์ Air Quality ในแอป Weather พร้อมใช้งานในหลายประเทศ ทั้งในแคนาดา เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส อิตาลี และสเปน ฟีเจอร์ Air Quality ในแอป Weather ใช้งานได้แล้วในสหรัฐอเมริกา โดยบอกคุณภาพอากาศเป็นตัวเลข ศูนย์ถึงห้าร้อย อ้างอิงข้อมูลจาก Air Quality Index ในวงเล็บ เอ คิว ไอ ตัวเลขที่ต่ำกว่าแสดงถึงคุณภาพอากาศที่ดีขึ้น และตัวเลขที่สูงกว่าแสดงว่าไม่ดีต่อสุขภาพ ข้อมูลคุณภาพอากาศยังแสดงเป็นแถบสีภายในแอป Weather บน iPhone และแสดงบน Apple Mac ด้วย และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ